เจ้าของพันธุ์ข้าว
เจ้าของพันธุ์ข้าว
เราจะปรับปรุงพันธุ์ข้าวเราจะขยายพันธุ์ข้าวเรามีพันธุ์ของเราเอง
มีพันธุ์ของเราเอง
ไม่ใช่ไปรอบริษัทหรือรอใครที่จะมาพัฒนาพันธุ์ข้าวมาให้เรา
แล้วบอกตอนนี้นะครับเรื่องพันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นธุรกิจที่บริษัทต้องการมาก เพราะว่าถ้าขายเมล็ดพันธุ์ได้หมายความว่ายอดของการที่จะทำกำไรจากการขายเมล็ดพันธุ์สูงมาก
อืม
สี่แสนล้านบาทนะครับต่อฤดูการผลิตหนึ่ง
แค่พันธุ์เนี่ยนะ
แค่พันนะครับ
ไอ้พันธุ์ข้าวปลูกเนี่ยนะ
แล้วเขาก็ใช้กระบวนการนี้เปลี่ยนนานมากนะครับถ้าเปลี่ยนพันธุ์ข้าวหมายถึงว่าเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวด้วยเปลี่ยนแรงงานด้วยเปลี่ยนวิธีการกินด้วย
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นการโฆษณาหอมมะลิจึงมากกว่าพญาลืมแกงในเขตภูเขาแน่นอน
อ๋อ
เห็นไหมครับในขณะที่รสชาติแล้วความเหมาะสมในการผลิตความเสี่ยงในการผลิตน้อยลง นี่ผมอยากจะโยงประเด็นเรื่องว่า ถ้ามองเรื่องความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยต้องมองผ่านนิเวศ
อืม
นิเวศซึ่งหมายถึงการปลูกการกระบวนการวัฒนธรรมในการที่อยู่ร่วมกันแล้วก็ผ่านวัฒนธรรมการกินด้วย
เออ
วาทกรรมที่หากินบนพื้นฐานเรื่องความมั่นคงด้านอาหารเราจะได้ยินบ่อยมากครับอาเซียนก็พูดระดับโลกก็พูด ว่าความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยถ้ามองมิติของสังคมโลกที่มองคือว่าทำยังไงก็ได้ขอให้มีอาหารอยู่ข้างหน้า
เออ
ปลอดภัย เพียงพอและทุกคนเข้าถึงแล้วก็มีเสถียรภาพในการที่จะอยากต้องการเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่มิติชุมชนไม่ใช่นะครับ
ครับ
มิติชุมชนบอกว่า ถ้าจะสร้างความมั่นคงด้านอาหารในชุมชนได้จะต้องพูดถึงเรื่อง อันที่หนึ่งต้องทำเองได้
โอ้ทำเองได้
ต้องเป็นเจ้าของ
อ่า
ต้องทำเองได้หาเองได้ตามแหล่งอาหารธรรมชาติคนจน ในชนบทก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งอาหารได้
เออ
เฮ็ดได้หมายถึงว่าการการผลิตในแปลงของตัวเองอย่างพอเพียงและหลากหลาย แลกได้ก็หมายความว่าถ้ามีปลาช่อนตัวใหญ่ๆแกงปลาก็เอาไปส่งปู่ส่งย่า
อืม
มีบุญกฐินก็เอาแลกเปลี่ยนอาหารกันและช่วยเรื่องอาหารกันมีข้าวก็แบ่งกันกินเห็นไหมครับ
อ๋อ อ่า
ซื้อได้จริงๆเป็นประเด็นตามมาแต่ว่า
อ๋อ
บนพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของการจัดการ ของชุมชนและครอบครัวด้วยต้องมีความเป็นเจ้าของด้วย
อ๋อ นี่มันคนละเรื่องกับเกษตรกรที่หลายคนบอกว่าไปเซ็นสัญญาแล้วเขาจะรับซื้อของทั้งหมดห้ามเอาออกไปจ่ายที่อื่น
คนละเรื่องครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นไข่เป็นหมูเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่
คนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องเพราะมุมมุมแบบนี้เนี่ยจึงอยากจะบอกทาง พี่น้องเราว่า เนื้อหาของความรู้นี่เป็นความรู้ของท้องถิ่น
ครับ
ที่มิติของท้องถิ่นมองผ่านงานวิจัยสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เรื่องนี้ไม่ถูกบรรจุ และไม่ได้ถูกมองผ่านชุมชนไม่ได้ถูกมองผ่านนโยบาย เรื่องนี้เป็นความมั่นคงของชุมชนและครอบครัวแต่ว่าไม่ได้ถูกพูดถึง เพราะ ความรู้ของชาวบ้านที่พูดถึงเรื่องความมั่นคงจึงมีความสำคัญต่อการวางนโยบาย
อืม
ฉะนั้นเกษตรและอาหารที่มันเป็นอยู่มันจึงเป็นเกษตรในการผูกขาดและครอบครองอาหาร
ครับ
ฉะนั้นผมยังอยากบอกว่าเรื่องราวของความรู้ท้องถิ่นที่เราพยายามค้นกันมาเนี่ยครับเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวชี้วัดความมั่นคงด้านอาหาร ของชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิยามความมั่นคงด้านอาหารของชุมชน
ครับ
เรื่องพวกนี้จึงเป็นเรื่องที่เราน่าจะสนใจเอาเรื่องนี้มาขบคิดกันอย่างเป็นเป็นรูปธรรมร่วมกันว่าเอ๊ะถ้าชุมชนจะสร้างความมั่นคงด้านอาหารระดับครอบครัวเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ถ้าอีสานก็จะบอกว่าเฮ็ดได้เด้อหาได้เด้อแลกได้ซื้อได้
อืม โอ้
บนพื้นฐานที่เจ้าของมีสิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าของนำ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองได้
เออ
หาเองในป่าก็ได้หาในหนองก็ได้
เออ ครับ
ครับ
อืม น่าสนใจ ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่อ้าวเห็นพี่อ้อยขยับเชิญครับ
ต่อนิดนึงกันแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วการทำงานพวกนี้นะคะมันถึงนโยบายได้ แต่ว่าลำพังของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ย จุดหลักของเราคือสร้างความรู้ให้ชัดเจนในในชุมชนท้องถิ่นเนาะขึ้นโครงการวิจัยให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ในเรื่องที่จัดการอาหารของชุมชนตัวเองโดยเฉพาะยิ่งการพึ่งตัวเองทางด้านอาหารนะคะเราเน้นการพึ่งตัวเองให้ได้ก่อนแล้วทีนี้ถ้ามันจะมั่นคงมันต้องมีความเป็นธรรมและยั่งยืน มันมันจะมองถึงอนาคตด้วยไม่ใช่มองถึงเฉพาะปัจจุบันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเอาไปสู่นโยบายได้เนี่ยมันต้องทำกับเพื่อนค่ะ คือภาคีผู้เกี่ยวข้องที่ที่ที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยมีจุดเด่นหลายอย่างสกวอาจจะมีจุดเด่นในการสร้างความรู้ระดับท้องถิ่นให้ชัดเจนสร้างพื้นที่รูปธรรมให้ชัดเจนแต่ว่าอาจจะมีจุดด้อยในเชิงของ นำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายเพราะฉะนั้นทำงานกับสสสทำงานกับมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยทำงานกับสชเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกันนะคะโดยใช้เราเป็นฐานนะคะ
ครับ ครับ โอ้ น่าสนใจ พี่สุมนทาครับ ได้ข่าวว่าพี่สุมนทานี่ไปทำงานวิจัย เรียกว่าเป็นคนใกล้หนองใช่ไหม เขามีริมบึงใกล้บึงมีใกล้หนอง หนองบ่อที่เสลภูมิที่ร้อยเอ็ดเนี่ย ไปทำอะไรกับที่หนองบ่อ แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารบ้างครับ
ก็อย่างอย่างที่เล่ามานะคะว่าเราเราทำในในเรื่องของพันธุ์ข้าวในระดับแปลงมาสักระยะหนึ่งนะคะ คือเราประเมินชาวบ้านดูประเมินเราด้วยนะเนาะ มันก็ยังเป็นหนี้เยอะอยู่อ่ามันก็ยังพึ่งตัวเองไม่ได้อยู่อ่าแล้วก็สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนก็ยังรุนแรงขึ้นแล้วก็การผูกขาดของบริษัทการผลิตอาหารก็ก็แบบรุนแรงขึ้นทุกทีเราก็ยิ่งจนเราก็ยิ่งต้องซื้อกินไอ้รถพุ่มพวงก็เคยเข้าบ้านสองคันสามคันก็คือเพิ่มเป็นสี่คันห้าคันเอ๊ะเราก็ทำเกษตรอินทรีย์อยู่เราก็ทำพันธุ์ข้าวอยู่เป็นสิบสายพันธุ์ยี่สิบสายพันธุ์ได้มันมันยังเหมือนเดิมอยู่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยู่กับมูลนิธิมาตลอดเราก็มาดูทีนี้เออแท้ที่จริงแล้ว บ้านเรามันเป็นบ้านริมหนองอ่ามันเป็นบ้านใกล้หนองแล้วก็มีป่าป่าบุงป่าทามแล้วก็มีป่าที่ขยับจากป่าบุงป่าทามเชื่อมนิเวศกันอยู่ที่แท้วิถีวัฒนธรรมเรานี่เคยพึ่งพาป่าบุงป่าทามมาก่อนเคยพึ่งพาหนองน้ำมาก่อนแต่ก่อนนี้พอเราสำรวจดูนี่ปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราพึ่งอาหารที่ได้จากหนองน้ำ
โอ
แต่ทีนี้ที่ที่เราพึ่งไปได้แล้วมันเป็นปัญหาจนถึงว่าวิกฤตจนเป็นวิกฤตหนี้สินแล้วก็วิกฤตอาหารที่ไม่ปลอดภัยในชุมชนเนี่ยก็คือว่า
้
ไอ้หนองบ่อที่เคยเป็นที่ สอนแพร่
เออ
ตึกแห
อ่า
กลางดางไส้ตุ้ม
เออ
ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะ
เพราะวัชพืชคุมเต็มไปหมดนะคะมีแบบ
ผักตบ
ผักตบชวาผักแว่นไอ้หญ้าบัว แล้วก็สารพัดพวกหญ้าคาขึ้นเต็มไปหมดจนแบบว่าเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่รู้ว่าอันนั้นมันคือหนองบ่อเลย
อ๋อ
อยากให้เห็นภาพจริงๆเลยวันนี้
ครับ
ทีนี้เราก็ไปไปแบบว่าชวนชุมชนคุย
อืม
บอกว่าโอ้ที่จริงแล้วเรามันมันคนหนองน้ำเนี่ยเราเคยกินข้าวปลาอาหารที่ได้จากใกล้ๆหนองน้ำแต่ทีนี้พอเราไม่มีหนองน้ำเราก็พึ่งตนเองไม่ได้สิแม้ว่าเราจะไปทำในระดับแปลงเข้มข้นขนาดไหนเราก็อยู่ไม่ได้เพราะว่า
อืม แนวอยู่แนวกินเราก็ต้องไปซื้อเอา
ใช่เราก็ต้องไปซื้อเอาเราขายข้าวเราก็ไปซื้อกินเอ่อนานามันก็มีเคมีถึงเราไม่ใช้คนอื่นใช้มันก็ยังแบบนิเวศมันก็ยังไปมาหาสู่เวลาน้ำขึ้นน้ำหลากแบบนี้
เออ ครับ
พอเรามาดูสภาพนิเวศของหนองบ่อปรากฏว่ามันมันลงได้แค่ห้าครอบครัวในในสามร้อยครอบครัวเนี่ยเพราะว่าไอ้นั้นนอกนั้นมันเต็มเต็มไปหมดเลยวัชพืชมันคุมจนจนเด็กนี่รุ่นใหม่สิบปีถามบอกว่าไอ้ที่เดินมาโรงเรียนทุกวันนี่ผ่านหนองบ่อนี่คือผ่านอะไรเขาบอกผ่านป่า
เออ
เขาไม่รู้ว่าเป็นหนองน้ำเลยทั้งๆที่เป็นหนองน้ำ
เออ โอ้โหนี่แสดงว่าทิ้งไว้นานมากเลยวัชพืชว่าอะไรขึ้นหมด
อันนี้เรา ใช่ อ่า แล้วก็จะมีป้ายกรมประมงอ่าแล้วมีกรมชลประทานอ่าแล้วก็มีโครงการอ่ากสชโครงการอะไรต่างๆเต็มไปหมดแต่ว่าไอ้ไปปักไว้ก็จะมีวัชพืชคุมเต็มไปหมด
อืม เออ โอ
แล้วก็มีถ้นนมีสะพานมีอะไรเราก็มาลื้อตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราลองมามามาคิดดูว่าถ้าเราให้หนองบ่อมันเป็นแบบเดิมล่ะ
อืม
มันมันน่าจะจะช่วยได้ซึ่งซึ่งไม่ซึ่งไม่คิดว่ามันมันมันได้จริงๆ
โอ
ตอนนี้หนองบ่อเราก็เปลี่ยนนิเวศไปก็คือว่าไอ้ตรงที่เป็นวัชพืชปกคลุมที่เป็นสันดอนอยู่กลาง
้
เราก็ถูกถูกรื้อให้ให้เป็นหนองน้ำที่สามารถหากินได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้
ครับ
ซึ่งก็ก็ถือว่ากระบวนการวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ยไปไปขับเคลื่อนตรงนี้เราก็ได้แบบได้ประโยชน์มากแล้วก็ได้บรรจุในแผนของเทศบาลด้วยอันนี้คือคือมัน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 ขยับไปแบบว่ามันมันได้ประโยชน์จริงๆซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดคืองงงงวยงวยพี่เขาพาทำก็ทำไปแบบนี้นี่คือจริงๆเลยตอนแรกเราก็ไม่ใช่นักวิจัยเราก็ไม่ได้ใช่นักวิชาการเราคือชาวบ้านคนหนึ่งที่แบบ
เออเออ ฮะ ครับ
พวกพี่ๆจับตามองว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์บ้างกับสังคมแบบนี้เราก็ไปคิดไปทำพอ สกบเขาเขาออกแบบเครื่องมือไปให้โหนดพี่เลี้ยงไปสนับสนุนหน่อยกลายเป็นว่าเออเครื่องมือเข้าท่ามีการโสเล
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์ชุมชนนี่คนเฒ่าคนแก่น้ำตาร่วงเลยแบบนี้ก็เลยมันเหมือนพลังหนึ่งพอพอพูดถึงประวัติศาสตร์ชุมชนมันก็เหมือนพลังหนึ่งไปขับว่าเฮ้ยมันต้องลุกขึ้นมาเขาเคยช้อนแพกันเขาเคยหาปลาเขาเคยเป็นนิเวศที่แบบว่าตอนเย็นลงไปเฮฮาสนุกสนานทำมาหากินแต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่เหลือลักษณะอย่างนั้นแล้วมันเหมือนกับรู้สึกว่าไอ้คุณค่าตรงนั้นมันหายไป
อืม อ๋อ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็แบบน้ำตาร่วงกับการศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชนตรงนี้
ครับ
ก็เลยมันมันเลยเป็นพลังหนึ่งที่จะแบบว่าไปแบบไปดันไปซุกไปยุให้เกิดว่ามันต้องฟื้นฟูหนองบ่อเพราะฉะนั้นลูกหลานที่ไปอยู่ระยนไปขายปิ้งไก่อยู่ใต้สะพานกลับมาแล้วมันจะไม่มีกินอันนี้เขาเขาคิดต่อได้ถึงถึงขั้นนั้นว่าถ้าเราไม่ฟื้นหนองบ่อขึ้นมาสองร้อยกว่าไร่นี่
อืม อ๋อ
ไอ้คนใต้สะพานที่ขายข้าวเหนียวปิ้งหมูปิ้งแล้วคนอีสานจะเป็นแบบนั้นที่บ้านก็มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอฮะ
อ่าค่ะแล้วก็มาค้าขายที่ระยองที่ชลบุรีรับจ้าง
ร้อยเอ็ดนี่มาขายไก่ปิ้ง
เออ แน่นอนแน่นอนนะคะ
อ่าถ้าจังหวัดเลยก็มาขายหวย
ใช่
ถ้าสุรินทร์มาก่อสร้างเป็นอย่างนั้นนะนะ
เออเราเราก็คือมันมันเป็นแบบกระแสนะคะแต่ว่าเอ๊ะทำยังไงถ้าถ้ามันวิกฤตแบบ ที่คนมันอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ชลบุรีไม่ได้อยู่ระยองไม่ได้ล่ะ แล้วลูกหลานเรากลับไปเราจะกินอะไรถ้าไม่มีหนองบ่อ
อ๋อโอ้โหน่าสนใจ
อันนี้ก็คือคิดแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ความมั่นคงทางอาหารแทนที่จะมีเฉพาะข้าวอย่างที่พี่ต้อยเล่าแต่ไม่ได้ทิ้งข้าวนะคะเราก็ยังทำข้าวไปด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไปฟื้นฟูแหล่งแหล่งที่มันเป็นแหล่งสาธารณะร่วมซึ่งมันมันเป็นประเด็นพลังพอสมควรที่จะทำให้ชุมชนสามารถที่จะแบบฮึกเหิมแล้วก็ลุกขึ้นมาปกป้องฟื้นฟูพื้นที่ของตนเองขึ้นมา
ตรงนี้มองได้หลายมุม มองมุมการมีส่วนร่วมก็ได้ มองในมุมของอำนาจก็ได้ เพราะถือว่าการที่จะเอาหนองน้ำซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะของชุมชน มาใช้การมีส่วนร่วมตั้งแต่เรื่องของกติกาการใช้ เรื่องของการขออนุญาต เรื่องของการที่ทุกคนใครจะเป็นคนรับผิดชอบ โอ้หลายเรื่องที่มันมันเกิดขึ้นมาได้ แต่หัวใจสำคัญที่ทำได้สำเร็จวันนี้ที่ฟื้นหนองบ่อขึ้นมา ให้ชาวบ้านเนี่ยมีแหล่งทรัพยากรมีแหล่งอาหาร แย้กบเขียดคางคกนกหนูหากินได้เนี่ย หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การโสเลแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือการโซเลนนั่นก็คือเป็นแบบเหมือนเหมือนก้าวก้าวแรกนะคะอันนี้คือกระบวนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือการมีส่วนร่วม
อืม ครับ แต่พูดแล้วทำเนี่ยทำใช้กระบวนการเครื่องมือวิจัยยังไงครับหรือใช้การพูดทำ
พูดแล้วทำนี่ก็คือมันมันจะบวกกับการสำรวจ พอพูดเสร็จลงไปดู
อ๋อ
คือคือยกตัวอย่างง่ายๆว่าสกวอาจจะบอกว่าเวทีชี้แจงโครงการวิจัยให้กับกลุ่มเป้าหมายได้ทราบหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
อันนี้คือคือในกรอบทุกโครงการที่ที่รับทุนแต่จริงๆเราใช้เป็นสิบครั้งกว่าชุมชนจะเข้าใจอันนี้คือคือเรื่องจริงทีนี้ทำยังไงเราเราซึ่งจะสร้างความเข้าใจเรื่องเรื่องโจทย์วิจัยเพราะว่าเวลาเราเออปัญหามันอยู่ในชุมชนอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราที่จะทำคิดจะทำอะไรโจทย์ก็คือโหนดพี่เลี้ยงเป็นคนคิดให้มันเป็นวิจัย เราอาจจะไม่ได้คิดมันเป็นวิจัยเพราะว่าเราคิดแบบชาวบ้านเรารู้ว่าปัญหาเรามีแต่เราอยากแก้เราอาจจะไม่ไม่คิดในเชิงว่ามันเป็นโจทย์วิจัยนะคะแต่ทีนี้พอเราจะไปสร้างความเข้าใจให้เขาไปแตกโจทย์ออกมาเพื่อจะแก้ปัญหาเขามันต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
พอใช้เวลามันก็ต้องใช้กระบวนการไปด้วย
อืม
เวลาเราชี้แจงมันต้องไปเห็นภาพจริงเฮ้ยน้องบอกเรามีปัญหา
อ่า
เฮ้ยแล้วปัญหาใคร ปัญหาผู้ใหญ่บ้านเหรอใครทำ
เออเออ
เออย้อนไปแบบนี้เอ้ยมันไม่ใช่ของฉันคนเดียวนะปัญหาของคุณด้วยแล้วปลาในหนองใครกิน
เออ
แล้วใครขายใครหามาซื้อ
เออ
ทุกคนคือมีส่วนร่วมที่เป็นแบบว่าทั้งคนหากินคนซื้อกินคุณก็ปลอดภัย
อ๋อ
แล้วคนที่แบบเป็นผู้นำที่อยู่ในระดับชุมชนมันมันแบบว่าพอพอพูดไปมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดอันนี้คือส่วนร่วมในในระดับที่หนึ่ง
อืม
ส่วนกระบวนการคิดการออกแบบเครื่องมือการทำหน้าที่ต่อไปการวิเคราะห์ข้อมูลก็เป็นการมีส่วนร่วมในระดับต่อไปจนถึงจนถึงกระบวนการที่บอกว่ามันจะนำไปสู่การแก้ปัญหานี่เราจะแก้ไขได้ในระดับเราหรือว่าเราจะใช้ภาคีในการแก้ปัญหาอันนี้คือขยับต่อไปอีก
แสดงว่าเราคิดมีสามส่วนด้วยกันคือหนึ่งทำเองจัดการตนเองสองจัดการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอันที่สามถ้าเราทำไม่ได้ก็ต้องขอให้เขาช่วยทำโอ้ทำจันทำเรื่องไหนมากที่สุดทำเองทำร่วมหรือทำขอ
ส่วนมากเราจะเราจะแตกออกมาสักประมาณเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ในสามเรื่อง
ครับ
เช่นรื้อผักตบที่มันเป็นผักตบชวาเนี่ยเรารื้อได้อยู่แล้วช่วยกันทำเด็กผู้ใหญ่จ้า
อ่าเราทำกันได้ใช้แรงไม่ยากนะ
พระออกมาหมดเลยอ่า
พระก็มาด้วย
ต้องต้องนิมนต์ออกมาอยู่อยู่วัดเฉยๆไม่ได้แล้วอ่า
ต้องนิมนต์เลย <laughs>
ต้องเอาออกมานะคะเราก็ช่วยกันแล้วก็ได้พลังศรัทธาด้วยนะคะอันนี้คือคือประเด็นที่แบบคนทีมวิจัยเราทำกัน
ครับ อืม
แล้วก็เด็กนักเรียนคนรุ่นใหม่ซึ่งซึ่งจะต้องสร้างจิตสำนึกว่าถ้าเขาไม่มีหนองบ่อนี่เขาเขาอยู่ไม่ได้แล้วล่ะในอนาคตเขาจะกินซี่โครงไก่ทอดอย่าลืมว่าบ้านนอกไม่ได้มีโอกาสกินน่องไก่เหมือนท่านนะคะ
ครับ ใช่ใช่
นะคะบ้านนอกเรากินซี่โครงทอดค่ะเพราะว่าห้าบาท
อ่า อ่า
นะคะถ้าเกินเกินห้าบาทไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วอันนี้คือสถานการณ์ก็ลุกขึ้นออกมาช่วยแต่ถ้าว่าถ้าเป็นการปรับสภาพนิเวศใหม่
ครับ
เราทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าตอนแรกไอ้ไอ้มันเป็นกระทะใช่ไหมคะมันเป็นกระทะ
อ่า
ไอ้ริมตลิ่งมันจะเลิบลงไปไอ้ก้นหนองก็คือก้นหนองอยู่ตรงกลาง
อ่าอ่าอ่าฮะ
แต่พอนโยบายนโยบายรัฐไปทำกสชบ้างอะไรบ้างคุณไปตัดเอาตรงตรงขอบให้มันชัน
อ่า
ไอ้เด็กลงไปตกตายก็มีไม่ไม่ใช่ไม่มีประวัติศาสตร์มีมีแบบให้ให้เห็นเลยเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์
เออเออ ครับ
นะคะไอ้ตลิ่งชันใครหากินได้
เออ
แล้วมันเป็นเนินอยู่ตรงกลางทีนี้ไอ้เป็นดงหญ้าอยู่ตรงกลางอันนี้นิเวศมันเสียเพราะฉะนั้นคุณคุณต้องคืนนิเวศให้เราบ้างสักครึ่งหนึ่งพบกันครึ่งทาง
ครับ
คุณต้องใช้แมคโครนะเอออันนี้ก็มางั้นเทศบาลคุณต้องตั้งงบประมาณ
เออ